ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Candy ตอง8 Candy888 นี้เราจะมารีวิวสล็อตกันให้ดูนะฮะ อันดับแรกเลยดูเลยตารางการจ่ายมัน ภาษาไทยอ่านง่าย โอ้โห พกทุนมา600 บาทปรับ bet แป๊บหนึ่ง เอาแหละ auto เลย10 รอบพอ ดูซิมันจะแตกไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Candy ตอง8ด้วยนะครับ Candy888 ใครอยากจะเล่นก็คลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ได้เลยนะ คลิกมาเลยเรียบร้อยแล้ว แป๊บเดียวได้เลือกหมุนฟรีเลย free spin เว้ย โอ้โห แนะนำเลยเกมนี้เลือกก่อนเอากี่ free spin 15 พอ อย่าโลภมาก โลภมากจะแตกน้อย ถ้าเลือกน้อยๆจะแตกเยอะ งงไหม งงเหมือนกันแหละ ประมาณนั้นแหละครับ เราก็ไปดูกันเลย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น สล็อตเล่นง่ายมากๆเลยครับ แค่ปรับ bet แล้วก็กดคลิกหมุน แล้วก็รอมันเข้าโบนัสอย่างเดียว ไม่ต้องคิดอะไร big win แล้วไง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยโอ้โห เอาแหละ เอาแหละ โอ้โหพัน up แล้ว 1,152 บาท เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แป๊บเดียวก็ big win เลย โอ้โห อย่าลืมนะครับ add ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ได้เลย หากใครสนใจที่จะเล่นจะลงทุน อยากจะได้ตังค์ใช้ ก็คลิกมาเลย คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เลย กิจกรรมดีๆมากมาย สมัครก่อนรวยก่อน สมัครทีหลังก็รวยทีหลัง แค่นั้นแหละ ไม่ต้องคิดเยอะ มาไหม โอ้ย3 ตัวเรียบร้อยได้อะไรวะ ไม่ได้ โอ้โห เอา คูณ8แล้วนะตอนนี้ มุมขวาด้านบน วิ่งไป โอ้โห 1,699 ยังไม่หมด free spin นะฮะ ตอนนี้ก็กำไรแล้ว คิดอะไรมากมาย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Candy ตอง8ด้วยนะครับ Candy888 ใครจะเล่นก็คลิกลิงก์ด้านล่างเลย ใต้ YouTube 1,699 กำไรไหมล่ะ ยังมีให้เลือกต่ออีกเหรอ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ไป13 free spin พอ เอาละ ไป โอ้โห โอ้โห big win อีกแล้ว โห นั่งง่าปากหวอลุ้นตั้งนาน เท่าไหร่ แนะนำเลยเกมนี้นะครับ ใครอยากรู้คลิกลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เลย แตกง่ายแตกดีแตกจังเลย 1,843 บาทโอ้โห 3,600 แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย กำไรไหมล่ะ มันโคตรกำไรแล้ว โอ้โห ไปต่อ ยังไม่หมด free spin ไปเรื่อยๆ เอาแหละ 3,840 แล้ว เฮ้ยเหนื่อยว่ะจะเอาตังค์ไปใช้ที่ไหนเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแคนดี้ตอง8ด้วยนะครับ Candy888 เอาแหละเหลืออีก3 free spin ดูดิ จะได้เท่าไหร่ ยังไม่จบ มันจะครึ่งหมื่นแล้วเนี่ยคูณ10แล้วด้วย เฮ้ย 4,500 แล้ว เหลืออีก1 free spin มา โอ้ ทั้งหมดเราได้ 4,056 บาทกำไรไหมล่ะครับ ฝากไว้ด้วยเกมนี้พอแล้วเลิกเลิกเลิก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแคนดี้ตอง8ด้วยนะฮะ